วันนี้เอามา100เดียวนะคะเล่นห้องธรรมดาแล้วกัน100เล่นหนึ่งแล้วกัน ไม่เข้าด้วยอย่าทำอย่างนี้อย่าขอร้อง เฮ้ย บักขี้ปอบ ไอตัวเล็ก สุดยอดไปเลยไม่เข้า ยังอีก กลับมาที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ โอเค ไม่เข้าเลยแม่อะไรวะเนี่ย โอ้โห สุดยอดไปเลย แล้วขึ้นมาแต่แบบนี้จะเอาอะไรไปรอดวะเนี่ย เหลืออยู่เท่าไหร่30มางั้นเราจะลองตีกันแต่ตัวเล็กๆได้มา5โอเค เรามาเท่าไหร่101กลับไป101ให้ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอย่างอื่น เฮ้ย ทำไมชุดกลับมาแข็งอีกแล้วล่ะ โอ้ยไม่มีหวังไม่น่าไปตีเลยปัดโถเว้ย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย